อืมจะเอาแบบนี้ใช่ไหม
หลิวทำไมเธอทำแบบนี้เราขอโทษเธอแล้วนะ
ขอโทษแล้วฉันจะหายเปื้อนไหมดูซิฉันเปียกมาเลย
แล้วหลิวจะให้เราทำยังไง
กราบขอโทษแล้วสิ
ไข่ปิ้งครับไข่ปิ้งสามฟองยี่สิบบาทนะครับไข่ปิ้ง
ลุงครับ เอาไข่สามฟองครับ
ได้ครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
เอาซอสเพิ่มอีกถุงนึงครับ
ได้ครับผม นี่ครับยี่สิบบาท เพิ่มไข่อีกสักหน่อย ไข่ปิ้งครับไข่ปิ้งสามฟองยี่สิบบาทเองนะครับไข่ปิ้ง
นะคะ เอาไข่ปิ้งหกฟองค่ะ
ได้จ้ะหนูรอสักครู่นะ
ค่ะ
นี่จ้ะหนู สี่สิบบาท
นี่ค่ะ
หนูกินคนเดียวหมดเลยเนี่ย
หนูเอาไปแบ่งน้องด้วยค่ะ
อ๋อนึกว่ากินคนเดียว นี่จ้ะตังทอน
ขอบคุณค่ะ
น่าเฮงเฮงจริงๆวันนี้ขายแป๊บเดียวก็ได้ละสิบฟอง ไข่ปิ้งไหมครับไข่ปิ้งสามฟองยี่สิบบาทเองนะครับ เอาไข่กี่ฟองดีครับ
เอาไข่ปิ้งสามฟองค่ะ
เอาแบบไหนดีครับแบบวุ้นแบบตานีแบบไข่แดงเยิ้มหรือเอาแบบสุกดีครับ
เอาไข่แดงเยิ้มสามฟองค่ะ
อ๋อได้ครับ
อ้าวพงจำเราได้ไหมสมัยเรียนประถมด้วยกันน่ะ
เออ
ที่เคยเล่นด้วยกันน่ะ
เราจำไม่ได้แล้วมันนานเกินไป
เราหลิวไง มองดีๆ
อ๋อ หลิวนี่เองจำได้ละเพื่อนสมัยเรียนแล้วตอนนี้เธอทำงานที่ไหนเหรอ
นี่ทำงานฝ่ายบัญชีตรงตึกสูงๆบริษัทใหญ่ๆตรงนู้นน่ะ
อ๋อ
อ่ะไข่ฉันได้หรือยังเนี่ย
อ่ะได้แล้วครับ เออเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงลืมซอส นี่ครับยี่สิบบาท
อ่ะ เออพงสมัยเรียนน่ะนายก็เรียนไม่เก่ง ทำไมเดี๋ยวนี้ มาทำแค่อาชีพขายไข่ปิ้งล่ะ แทนที่นายจะไปหาอาชีพที่มันสบายๆทำ
เราชอบอาชีพค้าขาย เราอ่ะเห็นพ่อเราอ่ะขายของมาตั้งแต่เด็ก
งั้นก็ตามใจแล้วกัน แทนที่นายอ่ะจะเอาความรู้ที่ครูให้มามาสร้างอาชีพที่มันสบายๆใช้หัวคิดไม่ต้องใช้แรงอ่ะ แต่นายก็ไม่ทำ คงคืนความรู้ครูไปหมดแล้วมั้ง
คงงั้นแหละสมัยเรียนเราก็เรียนไม่ค่อยเก่งนะหลิว
เออก็จริงเนาะนายอ่ะ เรียนไม่เก่งเลยสักนิดหลิวไปก่อนนะพอดีว่า หลิวรีบอ่ะ
งั้นเดี๋ยวค่อยเจอกันนะหลิว
เออเออ บ้านดีกว่า อะไรของนายเนี่ย หาเรื่องใช่ปะนายตั้งใจแกล้งเราใช่ไหม
หลิวเราขอโทษนะเราไม่ได้ตั้งใจ
อืมจะเอาแบบนี้ใช่ไหม
หลิวทำไมเธอทำแบบนี้เราขอโทษเธอแล้วนะ
ขอโทษแล้วฉันจะหายเปื้อนไหมดูซิฉันเปียกมาเลย
แล้วหลิวจะให้เราทำยังไง
กราบขอโทษเราสิ
มันมากเกินไปหรือเปล่าหลิว
ไม่เกินไปหรอก
หลิวต่างหากที่ต้องขอโทษเราอ่ะดูซิโยนไข่ไก่เราแตกหมดเลย
โง่ยิ่งอวดฉลาดอีกนะไอ้พ่อค้าขายไข่ปิ้งระวังไว้เถอะเดี๋ยวไม่ได้ขายที่นี่อีก เฮ้ยอารมณ์เสีย
คนเรา กาลเวลาเปลี่ยนแต่นิสัยไม่เคยเปลี่ยนเลย
นี่พงษ์ นี่แกทำอะไรของแกเนี่ย
เออเราเห็นกุญแจเสียบคาไว้อะก็เลยเอาถุงมาบังให้
ไม่ต้องมาอ้างเลยนะขายไข่ปิ้งไม่พอกินต้องมาขโมยรถไปขายเลยเหรอ
หลิวหลิวเข้าใจเราผิดแล้วนะ
ไม่ต้องมาอ้างเลยนะพงษ์ ไม่คิดเลยนะว่าหลิวอ่ะจะมีเพื่อนขี้ขโมยแบบนี้ไปไปโรงพักกับหลิวเดี๋ยวนี้
หลิวหยุดก่อนฟังเราก่อนถ้าเราคิดจะขโมยรถเธอไม่รอให้คนอื่นมาเห็นแบบนี้หรอก เอ๊ะใครเสียบกุญแจมอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้เนี่ย
เออใครจะไปรู้ล่ะเดี๋ยวนี้ขโมยขโจรเยอะแยะไปแต่งตัวดีใช่จะไม่ได้แปลว่าเป็นขโมยสักหน่อย
เธอก็ดูให้มันดีๆก่อนที่จะโวยวายสิ นิสัยเธอไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ
เออมันก็ไม่เปลี่ยนแหละเอาขยะออกไปฉันจะกลับบ้าน หลบด้วย พ่อค้า วันนี้ขายไข่ปิ้งดีไหม
ก็เงียบๆอ่ะไม่ค่อยมีคนเลย
อืม ฉันต้องขอโทษด้วยนะเรื่องเมื่อวานน่ะ นายก็รู้ว่าฉันอ่ะไม่เคยขอโทษใครก่อน กว่าฉันจะมาขอโทษนายฉันคิดทั้งคืนเลยนะ
เออ เออเรายกโทษให้ก็ได้แต่ต่อไปอ่ะอย่าเที่ยวไปดูถูกคนอื่นเขาล่ะไม่ว่าเราจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ตาม
เออรู้แล้วนะ
แล้วอีกอย่าง ถ้าทำผิดอ่ะก็หัดขอโทษบ้างการขอโทษก่อนอ่ะไม่ได้หมายความว่าเราอ่ะเป็นคนผิดหรอกนะ
แต่คือการมีความรับผิดชอบและมีมารยาทที่ดีคำพูดอะเหมือนพ่อแม่ฉันเป๊ะเลย ไข่ปิ้งอะขายไหมวันเนี้ย
ขายขายแล้วเอากี่ฟองล่ะวันเนี้ย
เอาสามฟองสุกพอดีนะ
ได้รอแป๊บนึงนะ
ได้จ้ะ
นี่ครับยี่สิบบาท
จ้า ขอบคุณมากนะ ไว้จะมาอุดหนุนใหม่
ครับผม ไข่ปิ้งครับไข่ปิ้งไข่ปิ้งร้อนๆเลยนะครับ